สวัสดีค่ะ ทุกท่านพาเที่ยวบุกป่าอีกแล้ว พามาบุกป่า
เอา ให้อาบน้ำอ่ะ
เว้ยนี่มีดอกแล้วนี่ อันนี้อะไรนี่ลุงดิด
ฮะ ฮะ
หอมไหมเดี๋ยวดมดูก่อน
ใคร อุ้ม
อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ
อ่ะอุ้มมาไม่ไปโรงเรียนไง
ลุงดิดอันนี้อะไร
ไอ้อย่างว่าไอ้จื้ออย่าง
สวยนะเนี่ยเนาะ ไม่ขยายล่ะ ไม่ขยายบ้านลุงดิดนะคะ ทุกท่าน อุ้ยขอใบเตยนะลุงดิด
โอ้โหเยอะแยะ
ตัดไปให้เล็กมัน
เออเดี๋ยว
น้ำเต้าหู้ใบพลูก็เยอะ
โอ้ใบเตย้
อู
โอ้โห
ใบพลูสวยมากเลย
ใบเตยนั่นเยอะเลย
กำแพงเพชรบ้านบ่อถ้ำนะคะ ทุกท่าน บ้านบ่อถ้ำ บ้านลุงดิด พี่ชายช่างพี่ชัยนะคะ เราจะมาบุกป่าหลังบ้านกันเขาว่ามีอะไรมั่ง อู้ใบเตยเยอะแยะเลยตัดไปให้ยายเล็ก น้ำเต้าหู้ เขาขายน้ำเต้าหู้เขาใช้ใบเตยเยอะ อู้ใบชะพูเป็นป่าเลยลุงดิด
ไปชมพู
โอ้ใบชะพูเยอะแยะเลย ต้นกล้วยกล้วยไม่มีเครือเลย กล้วยไม่มีเครือเลย อันนั้นอ้อยอะไรอะอ้อย อ้อยควันเหรอ
อืม ไม่หวาน
เหรอ ของใครอะ
หมดแม่บ้านเนี่ย
ตัดเอาไป ตัดไปหน่อยไปทำพันธุ์ลพบุรี
เออสำคัญ
เอาไปปลูกลพบุรีเนาะ นี่นะคะลุงดิ
มันน้ำมันเนี่ย
เออ เอาไปปลูกลพบุรี อ้อยหวาน ก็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  อันนี้บ้านใครอะ
เพาะหมู
คอกหมู อ๋อ คอกหมูเหรอ อ๋อ หมูชะอมยอด
อม
อ๋อ อันนี้คอกหมูเหรอ อ๋อ คอกหมูใหญ่โตเลยเนาะ
เนี่ยกล้วยนี่จะไปก่อนไปกินก่อน
เขาไม่ได้เลี้ยงแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่ได้เลี้ยงแล้ว มันแพงใช่ไหม
มีอยู่สองตัวอยู่ไหน
มีสองตัวเหรอ เข้าไปดูได้นะ
ไปเปิดเข้าไป
บุกลงหมู่บ้านลุงดิดนะคะท่าน อ๋อ แสดงว่าเมื่อก่อน อ๋อ อยู่นี่เหลือสองตัว หมูอุดอุด อุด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  อุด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  กินอะไรเนี่ย หยวกกล้วย อืม
เอาหน่อไม้หมดเลย
หืม
หน่อไม้
แน่
หน่อไม้ส่งอ่ะพอน้ำมันมาเนี่ย
ตามลุงดิด ลุงดิดจะพา โอ้ นี่ลอยน้ำไหลเหรอลุงดิด มาส่งลุงดิดนะคะท่าน โอ้ บุกป่าไผ่อีกละ มีไผ่โอ้ลอยน้ำไหลนี่ โอ้ น้ำไหลเป็นทางเลย ถ้าตกหนักๆท่วมไหมลุงดิด
นี่ไหลแล้วโอ้ข้าม
ไหลรวดๆเลยล่ะ โอ้ใบชะพูทำไมเยอะแยะจัง มีไหม
ยาวนะไปเลย
บุกป่าไผ่ โอ้มันยาวแล้วลุงดิด
ยาวเลย
เป็นต้นแล้ว
โอ้ลมมันก็มีนะ
มันยาวมันใหญ่มันยาว
กิมซุง
กิมซุงบ่เหมือนลพบุรีก็
เงินลพบุรีนะกัน
อ๋อ อันนี้ไผ่อะไรอยากได้ไผ่หวานนะ
ฮะ
ไผ่ที่กินสดได้อะ
มันมีนะกัน ไม่ใครเลี้ยง
นี่ไผ่เลี้ยง อู้ลอยน้ำไหลเนาะ พาบุกป่านะคะทุกท่าน โอ้ดูใบชะบู ใบชะพูค่ะทุกท่าน เยอะแยะเป็นป่าเป็นดงเลย อันนี้ต้นเกาลักลองดิด
กลัด
ต้นเกาลัดเขาเรียกอะไรเกาลัดหรือเกาลัก
กลัดกลัด
เกาลัด เป็นพุ่มสวยมากลองดิดเนาะ
ฮะ ดูต้นไม้ลูก
ดูต้นไม้ บุกป่านะคะทุกท่านอู้ชวนชม ชวนชม ว่านหางจระเข้ใบกะเพรา อุ้ยกะเพราเยอะแยะอุ้ยผักตบ ดอกสวยเนาะผักตบเนาะ มาเลาะป่าบ้านลุงดิดนะคะทุกท่าน ลุงดิดลุงดิดก็คือพี่ชายช่างพี่ชายนะคะ เสร็จงานแล้วก็เลยมาส่ง มาส่งเขาเนาะ มาส่งเขาแต่ขับรถมาคนละคันนะคะทุกท่าน เอาไม้มาให้เขา โอ้บวบ บวบบวบบวบ น่าอยู่บ้านนอกเนาะ บ้านนอกน่าอยู่นะคะทุกท่าน ดูนี่บวบ เดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปดูโอ้อันนี้ต้นมะยงชิด อุ้ยยุงเยอะ ต้นมะยงชิด โอ้เขาปลูกถั่วฝักยาวขึ้นรั้วอย่างนี้ก็ดีเนาะ นี่ ถั่วฝักยาวทำไมไม่มีฝักอ่ะ เออหรือว่าเป็นพันธุ์ พันธุ์ดูไบ อ๋อมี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  นี่ไงนี่ไง ถั่วฝักยาวนี่ไง นี่ นึกว่าเป็นพันธุ์ดูไบโอ้เยอะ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  เยอะเยอะเยอะนี่ถั่วฝักยาว อ๋อมันกำลัง โอ้อันนี้เป็นพวงเลย นี่ถั่วฝักยาวนะคะท่าน พี่เล็กมองไม่เห็นฝักมันเนาะตาลายนะคะ นี่ นี่ แม่ถั่วฝักยาวสดๆนี้จะหวานเนาะตำ ตำนะคะทุกคนโอ้เขาปลูกตามรั้วไปอย่างนี้ก็ดีเนาะ อันนี้ข่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อุ้ยยุงเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะ บ้านลุงดิดน่าอยู่มาก ข้างหน้าบ้านก็เป็นป่ามัน หน้าบ้านเป็นป่ามัน อู้กะเพราเยอะเอาไปทำอะไรได้อะ กะเพราเยอะนะคะทุกท่าน อู้ยุงเยอะเข้าไปป่า นี่บ้านลุงดิดหน้าบ้านเป็นป่ามันเนาะ หน้าบ้านเป็น ยุงนักวายดิด
เดี๋ยวนะ
ยุงนัก
มันละ
ยุงนักยุงนัก อันนี้ต้นอะไรอ่ะ น้อยนาเหรอ ต้นน้อยนานะคะทุกท่าน อุ้ยพี่เล็กไปปะเอาแมงบ้งมาเปล่าเนี่ย อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้น่าจะเป็นถั่วพูเนาะ แต่ยังไม่มี ป้าทุกท่าน ตรงไหนพี่เล็กจะไปเอาแมงบุ้งมาแล้วล่ะ คัน คันมากๆเลย นี่ถั่วฝักยาว อืมมันออกทางข้างนอกนี่นี่ เรามองไม่เห็นเนาะ ถั่วฝักยาวนะคะทุกท่าน สงสัยพี่เล็กจะไปปะเอาแมงบงมาเนาะ คัน นี่ถั่วฝักยาว แสดงว่ามันใกล้จะหมดแล้ว โอ้บ้านลุงดิดมีแต่ป่า ป่าทั้งนั้นไอ้นั่นต้นอะไร ป่ายางเหรอ อ๋อ ป่ายาง กับป่ามัน ขอบคุณนะคะทุกท่านพี่เล็กขอบคุณมากนะคะที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยู่กำแพงเพชรนะคะ